นี่คือการลงทุนที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหากองทุนรวมตัวท็อปผลตอบแทน
ลงทุนแบบพึ่งดวง
ลงยังไงก็กำไร
ขอให้ลูกช้างรวยร้อยล้านพันล้านเลยนะครับ
ขอให้ลูกช้างมี passive income ด้วยนะคะ
ขอให้ลูกช้าง to the moon ด้วยนะครับ
วันนี้เรามีกองทุนรวมน้ำมันที่สัญญาณเป็นขาขึ้นหรือกองทุนรวมอสังหาที่ตอนนี้ก็แววรับทรัพย์หรือกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดีกองทุนกลุ่มการเงินก็ดีเศรษฐีทั่วหน้าแน่นอน
พรุ่งนี้แลมโบพรุ่งนี้ถอยบ้านเลยจ้า
ลงทุนแบบกะรวยข้ามคืน ลงทุนเหมือนเล่นพนัน
ลงอะไรดีอะ
ตัวนี้เลย กินปันผลยาวๆ
ไม่มีความรู้ก็เลยตามตามเขาไป แต่การลงทุนจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้น แล้วถ้าคุณยังคิดจะลงทุนอีก เราก็อยากให้คุณเลิก เลิกลงทุนแบบใช้ดวง แต่ให้ใช้ความรู้ และต้องรู้ให้ลึกถึงองค์กรที่ไปลงทุน ไม่ใช่ตามแต่คนอื่น ถึงเขาจะเก่ง แต่คุณก็ต้องหาวิธีลงทุนให้เหมาะกับตัวเอง เลิกคิดที่จะรวยข้ามคืน แต่ต้องวางแผนทั้งชีวิต เพราะการลงทุน มันขึ้นอยู่ที่คุณ ว่าจะลงมือทำแค่ไหน Maybank Invest เชื่อว่าคุณก็เป็นนักลงทุนได้
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TigerTalk ATM ตบขวาปาซ้ายประจำบ่ายวันที่ สิบ นะครับพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปในมุมเทคนิคหน่อยนะ เพราะว่าบก.โอ๊ตติดธุระนะครับ ก็ไม่ได้เข้ารายการก็จะมีผมโค้ชบาสคนเดียวนะครับ ก็เอ่อถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามในมุมเทคนิคเข้ามาเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ก็เป็นเน้นในภาพในมุมเทคนิคเป็นหลักนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นมีอัปเดตตัวพอร์ตใจ นะ ตัวพอร์ตใจมีเอ่อเมื่อเช้านี้มีซื้อทั้งซื้อทั้งขายเลยนะนะครับ ซื้อตัว โอ อาร์ ขายตัว Centel นะนะครับ ถ้าใครเล่นตอนนี้เนี่ย โอ อาร์ ก็เอ่อเหตุผลที่ซื้อนะครับ ก็คาดว่าโมเมนตัมกำไรทั้ง Oil และก็ Non Oil เติบโต คิว ออน คิว ได้อย่างน้อย สอง ไตรมาสติดต่อกัน โดยโตทั้ง Margin แล้วก็ปริมาณการขายนะครับ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนกลับมาสนใจยิ่งขึ้นคือโอกาสการเอ่อเห็นการลงทุนด้าน Non Oil ที่เพิ่มอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จากระดับเงินสดในมือที่สูงขึ้นคาดว่าเป็นบวกต่อราคาหุ้นเอ่อตัว โอ อาร์ นะครับก็เข้าเอ่อเทรดนะครับไปอยู่ใน paper พอร์ตใจแล้วนะครับ ส่วนขายตัว Centel Centel ก็ขายทำกำไรออกมานะครับ คือเอ่อตอนนี้ทำให้ตัวพอร์ตใจเนี่ยจะมีหุ้นอยู่ เจ็ด ตัวเท่าเดิมนะ ก็คือมี Advance Mint โอ อาร์ Ori นะครับเอ่อ เอส ซี จี พี Spa ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ อืม ครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตใจนะครับ ใครเล่นตามพอร์ตใจก็สามารถเข้าไปตามกันได้นะนะครับสำหรับตัวพอร์ตใจนะครับ แล้วก็มีอัปเดต โอ้โห พี่เอ็มรัวมาเลยนะ วันนี้นะครับ คือตัว paper มีอัปเดต paper เอส เค เอ็ม ที ซี นะครับ ติดล้อนะครับ ก็เอ่อเร็วๆนะสำหรับ เอส เค ก็กำไรไตรมาสหนึ่งตามคาดอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพเพิ่มขึ้นอัตราที่เอ่อเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอลง คิว ออน คิว นะครับ ก็เอ่อ เอส เค เนี่ยราคาเป้าหมายของเราจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ อิง พี บี วี ที่หกปี หกหก ที่ สองจุดหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็ อาร์ โอ อี ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอ็ม ที ซี กำไรต่ำคาดจาก โอเปก ที่สูงขึ้น เอ็น พี แอล ratio เพิ่มขึ้น คิว ออน คิว นะครับ ก็เราคาดว่าตลาดมีปฏิกิริยาเชิงลบต่อผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี หกหก ยังคงแนะนำถือนะฮะที่ระดับราคาเป้าหมาย สามสิบหก บาทนะครับเอ่อเราจะอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากการเข้าร่วมประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ อันนี้ต้องเป็นตัว เอ็ม ที ซี นะครับ แล้วก็ตัวที่สามตัวติดล้อนะครับ ติดล้อเนี่ยเอ่อกำไรไตรมาสหนึ่งสูงกว่าประมาณการนะครับจาก credit cost ที่ต่ำกว่าคาดนะครับ เราคาดว่าตลาดตอบสนองในเชิงบวกต่อผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งนะครับ เราจะอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากเข้าประชุมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับสำหรับตัวติดล้อนะครับ ก็อืมอันนี้ก็เป็น สาม ตัวนะครับ ก็อัปเดตสามารถอ่าน paper ฉบับเต็มได้ในเอ่อ Maybank Invest App แล้วก็ทางเว็บไซต์ maybank k e dot co dot th นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้เอ่อตลาดนะครับสำหรับตัวดัชนี เซ็ต Index เนี่ยก็บวกขึ้นมา ห้า จุดนะนะปิดที่ระดับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ก็เป็นระดับแนวต้านของเราในรอบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยกลุ่มที่เด่น มากนะครับก็คือ Finance Finance นี่มาทั้งกลุ่มเลยนะสำหรับตัวที่ปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้นะครับก็ Finance เนี่ยมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อืม วันนี้ติดล้อ เอ็ม ที ซี นะครับที่ปรับตัวบวกขึ้นมาแรงๆนะครับสำหรับกลุ่ม Finance นะครับก็ มากันทั้งกลุ่มนะครับก็บอกโอ๊ตบอกมาว่า SET Index นะครับปรับตัวขึ้น outperform ภูมิภาคปิดบวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงหนุนจากหุ้น Big Cap ที่เข้าสู่รอบการฟื้นตัวคาดหวังเชิงบวกปัจจัยในประเทศการเลือกตั้งแล้วก็เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ Finance เนี่ยอานิสงส์จากแนวโน้มการแข่งขันที่เบาลงนั่นเองนะครับอืมก็ Key Factor วันนี้คาดเงินเฟ้อสหรัฐเดือนเมษาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month นะครับก็อย่าลืมวันนี้ติดตามตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับเวลาทุ่มครึ่ง ซี พี ไอ นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าต้องติดตามนั่นเองนะครับก็คาดไว้อยู่ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ year on year นะครับก็รอดูว่ามันจะไปเป็นตามที่คาดการณ์ไหมนะครับ แล้วก็บก.บอกว่าค่า SET Index แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งห้าหกห้า ถึง หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับตาม โดยเป็นมุมตั้งเชิงบวกในรอบการฟื้นตัวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ทิศทางยังคงเป็นการแกว่งตัวขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูในภาพในมุมเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับตัว SET Index ในรอบนี้ก็ ในทางเทคนิคเนี่ยราคาขึ้นปิดที่ระดับแนวต้าน หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับรอบนี้ที่วางวางไว้พอดีนะครับรอบบ่ายรอดูนะครับหากยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ก็จะเป็นการเปิด upside ไปสู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ มองเป็นการฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ก็ตัว SET Index เนี่ยยังคง ดูดีนะ บวกขึ้นมาติดต่อกัน สี่ วันติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากที่ทำ bottom ที่บริเวณ หนึ่งห้าสองศูนย์ นะครับก็ทิศทางยังคงดูดียังมองไปต่อนะสำหรับรอบนี้นะครับก็แต่ว่าไปต่อเนี่ยผมก็มองว่า มันน่าจะไปที่แถวเรน หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบ แล้วค่อยชะลอนะสำหรับรอบนี้นะครับก็ทิศทางยังคงถือว่าดูดีนะครับโอกาสการไปต่อยังมีนะครับสำหรับการฟื้นตัวรอบนี้เป็นแบบ V shape นั่นเองนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ในส่วนของตัว Future เอ็ม ยี่สิบสาม นะครับก็ ราคาก็พยายามที่จะบวกขึ้นมานะครับสำหรับตัว เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ย การขึ้นทำไฮใหม่ของรอบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นลักษณะการทยอยปรับตัวขึ้นนะครับก็ล่าสุดเนี่ยแกว่งสะสมกำลังแถวระดับ เก้าสี่ห้า นะครับภาพเป็นลักษณะการค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่ครั้งหนึ่งตามรอบมีลุ้นผ่านแนวต้าน เก้าห้าสอง นะครับก็มีโอกาสที่ได้เห็นการผ่านแนวต้าน เก้าห้าสอง เพื่อไปทดสอบแนวต้านสำคัญคือ เก้าหกหก นะครับเรามีพอร์ตเปิด long นะครับ เก้าสี่ศูนย์ ส่วนที่เหลือรอปิดทำลายที่ เก้าหกหก แล้วก็ stop loss อยู่ที่ เก้าสองแปด นะครับสำหรับตัว เอ็ม ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ หน้าหุ้นอ่าหน้าหุ้นที่น่าสนใจนะครับ เอ่อบก.โอ๊ตวันนี้ Midday Trading Board เลือกตัว โอ อาร์ เข้ามานะครับ โอ อาร์ เนี่ยประเด็นนะครับคือเอ่อตลาดหุ้นไทยยังโดดเด่นกว่าภูมิภาคต่อเนื่องผสานกับเงินบาทที่แข็งแกร่งหากแข็งค่านะหากเทียบกับสกุลเงินในเอเชียสะท้อนภาพเชิงบวกอยู่ในภาวะที่น่าสนใจสะสมลงทุนต่อเนื่องนะครับก็ความเห็นสำหรับตัว โอ อาร์ เนี่ยแนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งน่าจะปรับตัวขึ้นเด่น คิว ออน คิว ได้รับแรงหนุนจากปริมาณการขายและธุรกิจ Non-Oil อานิสงส์เชิงบวกจากการท่องเที่ยวเดินทางในประเทศที่เร่งตัวผสานกับอัตรากำไรที่น่าจะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องในรายไตรมาสนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัว โอ อาร์ ก็กลยุทธ์เป็นการลงทุนเนี่ยก็เน้นสะสมนะครับก็ราคาหุ้นประคองตัวในกรอบการรอบของการฟื้นตัวนะครับ เอ่อและแข็งแกร่งกว่าตลาดในระยะสั้นแนะนำสะสมการลงทุนนั่นเองนะครับสำหรับตัว โอ อาร์ นะครับก็แนวต้านรอบนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า แนวรับ ยี่สิบ บาทนะครับก็สามารถเก็งกำไรเล่นตามกันได้แล้วก็เอ่อหุ้นฟันธงวันนี้ สปานะครับสปาผมเลือกตัวสปาเข้ามานะสปาก็ราคาเนี่ยสามารถทะลุแนวต้านขึ้นทำไฮใหม่ได้นะครับล่าสุดผ่านแนวต้าน สิบเอ็ดจุดสี่ ขึ้นมานะครับก็เป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางของแนวโน้มหลักที่ยังคงเป็นบวกนะครับแนวต้านถัดไปนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด ถึง สิบสองจุดสอง แนวรับ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแล้วก็ stop loss ผมให้ สิบจุดแปด นั่นเองนะครับก็แนวโน้มหลักของตัวสปาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นดังนั้นเนี่ยก็ยังคงเป็นหุ้นที่ยังคงเล่นได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟตัว โอ อาร์ หน่อยสินะครับ อืม โอ อาร์ ก็เหมือนจะกลับตัวนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเห็นการยกโลสูงขึ้นแล้วแล้วก็กำลังที่จะทำไฮใหม่นะครับก็เป็นหุ้นที่ฟื้นจากโซนล่างขึ้นมานะครับก็ ทิศทางยังถือว่ายังไม่ได้ดีนะแต่ว่าโอเค ราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นการฟื้นจากโซนล่างก็ยังยังมี upside ในการปรับตัวขึ้นสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับตัว โอ อาร์ ก็แนวต้านถัดไปนะครับ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับแล้วก็อีกทีที่ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นภาพของ paper นะครับก็หุ้นฟันธงเลือกตัวสปาแล้วก็ Midday Trading Board เลือกตัว โอ อาร์ ก็สามารถเล่นตามกันได้นะครับเดี๋ยวเรามีเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเรามาตอบคำถามในมุมเทคนิคกันนะนักลงทุนสามารถถามคำถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมมาดูในกราฟในทางเทคนิคให้นะครับก็คำถามแรกคุณ วิวัฒน์นะครับถามตัวทิสโก้รับแถว หกสิบหกถึงเอ่อหกสิบแปดถึงแปดสิบแปด ดีไหม ดีครับดีครับอืมตรงนั้นเนี่ยผมผมมองว่าดีทิสโก้เนี่ย เอ่อตอนหลังจ่ายปันผลเนี่ยมันมันมักจะซึมตัวลงก่อนนะนะครับแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้เริ่มแตกต่างกันไปรอบนี้แบบเอ่อซึมแบบประมาณแถวทำ bottom แถวเก้าสิบแล้วก็ฟื้นตัวกลับมาแต่ว่าผมมองว่าแถวแปดสิบหกกับแปดสิบแปดเนี่ย เอ่อเป็นจังหวะในการเข้ารับที่ดีถือว่าเป็นเป็นเป็นโซนที่ดีดังนั้นเนี่ยรอรอได้รอไปก่อนนะสำหรับตัว Tisco นะครับคือแบบรอให้มันพักตัวลงมาใกล้แถวแปดสิบหก แปดสิบแปดเนี่ยเป็นแนวรับของผมสำหรับรอบนี้เลยนะครับคือมีโอกาสนะครับคือตั้งรอดีกว่ารอดีกว่านะครับดีครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับตัว Tisco รอบนี้ก็ เอ่อแม้ว่าระยะสั้นมันจะฟื้นตัวตามตามกลุ่มขึ้นมานะแต่ว่าผมก็จะมองว่ายัง ยังไม่น่าถึงรอบของมัน Tisco เนี่ยปกติเนี่ยมันจะวิ่งอีกทีเนี่ยมันจะวิ่งก่อนที่แบบจะขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับประมาณเอ่อ เอ่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับก่อนหน้าแต่ว่าช่วงช่วงหลังจากที่ เอ็กซ์ ดี มาแล้วเนี่ยมันมักจะเกิดการพักตัวนะครับดังนั้นเนี่ยแปดสิบหกถึงแปดสิบแปดเป็นจังหวะรับที่ดีนะครับ คำถามท่านมานะ พี อาร์ ไนน์ แล้วก็ Tasco นะ พี อาร์ ไนน์ นี่ดีดีนะเป็นหุ้นที่แบบเล่นได้ตามรอบนี้ยังไปต่อนะมีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นรอบนี้ก็คือแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับก็มีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นแตะระดับดังกล่าวนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการถ้ายังไม่มีรับได้เลยไหม หนึ่งไม้ก่อนได้ พี อาร์ ไนน์ อีกหนึ่งไม้ตั้งแนวรับนะครับอีกหนึ่งไม้ตั้งตั้งแถวบริเวณ สิบแปดจุดห้า กันมันย่อตัวนะครับแต่ว่าตามก่อนได้เลยหนึ่งไม้นะครับก็มองว่าเล่นได้นะครับ Tasco ถ้า Tasco เนี่ยยังไม่มีผมผมไม่ไม่แนะนำให้ตามนะเพราะว่าแต่แต่บอกว่า Tasco เนี่ยใช้ได้นะถือว่าแนวโน้มถือว่าเป็นเป็นบวกเช่นเดียวกันแต่ว่ามันขึ้นมาใกล้ชนแนวต้านเอ่อ ยี่สิบจุดสี่ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีรอย่อดีกว่ารอย่อนะครับสำหรับตัว Tasco ก็แนวรับในการย่อตัวเนี่ยแถว ยี่สิบ บาทกับ สิบเก้าจุดห้า นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อตรงนั้นเนี่ยสามารถเข้าซื้อเล่นรอบได้นะครับก็ ให้แนะนำเป็นลักษณะการย่อตัวซื้อนั่นเองนะครับ ซี พี อาร์ นะครับ ตัวนี้ยังไม่น่าสนใจตัวนี้ยังไม่น่าสนใจแนวโน้มเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับพอ พอมันเกิดการ ปรับตัวแรงแล้วมันจะเกิดมักจะเกิดการ sideway down กลับขึ้นมานะครับคือผ่านรอบการปรับตัวแรงไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมมองว่า ซี พี อาร์ เนี่ยน่าจะเป็น sideway down ลงมานะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะรับเนี่ยไปรอด้านล่างแถว สี่จุดหก สี่จุดสี่ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่า ซี พี อาร์ เนี่ยเนี่ยครับพฤติกรรมของมันเป็นอย่างเงี้ยพอดีตัวแรงแล้วก็ sideway down ดีตัวแรง sideway down ดีตัวแรงแล้วก็เข้าสู่รอบ sideway down นั่นเองนะครับ ติดล้อแนวรับแนวต้านนะครับ โหติดล้อนี้แรงเกินคาดนะแบบเปิด gap ขึ้นมาผ่านแนวต้าน high เดิมยี่สิบสี่บาทขึ้นมาทำ high ใหม่นะครับ แนวต้านสำหรับตัวติดล้อรอบนี้อยู่ที่ยี่สิบแปดบาทนะครับ ไม่แนะนำให้ใคร ใครที่เล่นเมื่อเช้าเนี่ยเราเบรกปุ๊บเล่นตามได้นะนะครับทุนแถวๆ ยี่สิบสี่จุดสอง ถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ เนี่ย รอถ่ายทำอะไรด้านบน ยี่สิบแปด บาท ใครยังไม่มี อ่าผมแนะนำว่ารอดูไปก่อนนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะสำหรับตัวติดล้อนะครับ สัปดาห์หน้ามีรายการไหมมีครับมียังมีอยู่นะครับสำหรับรายการเอ่อทั้ง เอ ที โอ แล้วก็เอ่อ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะเปลี่ยน บุคลากรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นใครนั่นเองนะครับ คุณราชโชคถาม เอ จี อี บ้านปูน่ารับหรือยัง เอ จี อี เนี่ย ยังนะครับฟื้นตัวระยะสั้นอาจจะติดแนวต้านสามบาทแล้วก็ sideway down ลงต่อนะยังยังไม่มองกลับตัวบ้านปูก็ยังนะบ้านปูอย่าอย่าเพิ่งเล่นเลยนะบ้านปูแบบเออยังไม่น่ารับยังไม่น่ารับนะครับ เอ จี อี มันฟื้นตัวขึ้นมาระยะสั้นแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นกลับตัวส่วนบ้านปูนี่แย่กว่านะครับบ้านปูนี่แบบซึมลงต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรับตัวบ้านปูใจเย็นๆรอให้มันจบรอบสร้างฐานก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ คุณธัญรัตน์ถามตัวสวัสดิ์อ่าสวัสดิ์นี้ดีนะครับเราเชียร์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคือเกิดการ break out ขึ้นทำ high ใหม่ของรอบนะครับ upside ด้านบนถูกเปิดโล่งสร้างระยะทางกับการปรับตัวขึ้นต่อสู่แนวต้านถัดไปนะครับรอบนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะครับสำหรับตัวสวัสดิ์นะครับ ก็อันนี้ก็เอ่อเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนั่นเองนะครับ คำถามท่านมานะคุณเล็กถาม บี บี แอล นะครับ บี บี แอล ก็เป็นหุ้นที่แบงค์ที่ชอบนะครับคือ เค ที บี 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 แอล เนี่ยเนี่ยผมชอบเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย บี บี แอล ถ้าใครมีอยู่นะครับก็ไปรอขายที่แนวต้านด้านบนคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับรอบนี้นะครับก็ถือต่อรอขายทำไรนะครับ คุณราชาโชคถามตัว ที เอส อาร์ ที เอส อาร์ ดูกราฟแล้วยังเฉยๆนะ เฉยๆ เอส บี Next อืมนะครับสบายคนนี้ อ๋อนี่ตัวคล้ายๆกันเลยนะเคลื่อนไหวคล้ายกันมากเลยนะนะครับ เอส บี Next กับ ที เอส อาร์ นะครับ ยัง ยังไม่น่าสนใจมันจะน่าสนใจคือคือต้องผ่าน สามจุดห้า ขึ้นไปหรือว่าลงไปใกล้ระดับสามบาทนะครับสำหรับตัว ที เอส อาร์ เอส บี Next เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อเนี่ยกราฟคล้ายๆกันเลยนะครับถ้าลงใกล้สามบาทเนี่ยน่าสนนะครับตอนนี้ยังนะครับ คุณบุญเสริมถาม เอ พี รับได้ย่อลงมาเป็นจังหวะที่ดีนะ สิบเอ็ดจุดแปด บิดรอไว้ได้เลยก็ได้นะครับผมมองว่าตัวเอ่อ เอ พี เนี่ยเป็นหุ้นที่ย่อในขาขึ้นดังนั้นเนี่ยเล่นได้ทิศทางยังคงดูดีมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อค่อนข้างสูง โมชิอามาแล้วกำลังกลับตัวนะครับก็พักตัวแถวบริเวณสี่สิบสองบาทกำลังฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับก็แนวต้านรอบเนี้ยถ้าภาพใหญ่อยู่ที่ห้าสิบบาทระยะสั้นอยู่ที่สี่สิบหกเล่นได้เหมือนกันนะครับส่วนบำรุงราษฎร์อาจจะต้องชะลอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบำรุงราษฎร์เนี่ย เอ่อมันจะมีทฤษฎี gap นะครับตรงนี้ครับคือกระโดด gap ขึ้นไปเราลงมาปิดเป็น exhaustion gap อาจจะจบเทรนด์เกิดขึ้นได้บำรุงราษฎร์เป็นไปได้ผมแนะนำว่าเก็บกำไรออกมาก่อนสำหรับตัวบำรุงราษฎร์นะครับก็ถ้าจะเล่นอีกทีไปรอด้านล่างนะครับตอนนี้น่าจะเข้าสู่ช่วงการพักตัวปรับฐานของบำรุงราษฎร์นะครับ อืม เอ เอ วี แนวรับแนวต้านนะครับ เอ วี แนวต้านรอบนี้นะครับจะอยู่ที่แถวบริเวณใกล้แล้วนะครับใกล้ทดสอบผมผมให้เป็นโซนแล้วกัน สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า โซนเนี่ยเป็นโซนแนวต้านนะครับ เอ วี ต้องรอผ่านแนวต้าน สองจุดเก้า ให้ได้ถึงจะยืนยันรอบการกลับตัวใหม่ครั้งหนึ่งตอนนี้ยัง ยังมีโอกาสที่จะแกว่งผมมองว่า เอ วี น่าจะเป็นการแกว่งออกข้างในกรอบ สองจุดหก ถึง สองจุดแปด ไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ จี พี เอส ซี น่าเข้าไหม เอ่อเฉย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 ๆนะครับคือแบบ อ่ากลางๆแล้วกันจะน่าเข้าก็ต่อเมื่อราคาลงไปใกล้ฐานแถวบริเวณหกสิบบาท นะครับสำหรับตัว จี พี เอส ซี ตอนนี้ยังยังเฉยๆอยู่ก็อยู่ในรอบการฟื้นตัวมีการฟื้นตัวแต่ว่าน่าจะเป็นการแบบ sideway down มากกว่านะครับปตท.น่ารับไหมไม่ไม่อย่าพึ่งนะครับปตท.ใจเย็นๆเลยครับสำหรับรอบนี้ ผมยังมองว่า แม้ว่ามันจะ rebound จริงนะแต่ว่ารอบใหญ่เนี่ย ยังน่าเป็นห่วงอยู่ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นดีกว่าสำหรับตัวปตท.นะครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นลักษณะการฟื้นจากโซนล่างยังยังไม่ชัวร์เหมือนจะกลับตัวนะเหมือนจะกลับตัวเลยนะแต่ว่า ขอดูขอดูต่ออีกหน่อยนะครับสำหรับตัวปตท.นะครับเพราะปตท.เนี่ยมันลงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับลงมาสองปีแล้วนักทุน สองถึงสาม ปีแล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อภาพเทรนด์ใหญ่มันยังมันยังมันยังชี้ให้เห็นอยู่ว่ามันยังเป็นลบดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะครับอย่าพึ่งอย่า ถ้าจะรับต้องต้องเป็นลักษณะทยอยรับมากกว่าสำหรับตัวปตท.นะครับคือแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าพึ่งดีกว่านะครับ ซินเน็กติดอยู่ยี่สิบห้าอ่าสำหรับซินเน็ก อืมถ้าติดสูงขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมคือคัดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะนะครับ แต่เป็นการหาแนวถัวมากกว่านะครับสำหรับตัวซินเน็ก เดี๋ยวขอดูแนวถัวให้นะครับ อืม ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะ ยัง ยังต้องรอการสร้าง bottom อยู่นะสำหรับตัวซินเน็ก ยัง ต้องรอไปก่อนรอไปก่อนถ้าติดอยู่ยี่สิบห้า อันเนี้ยต้อง ต้องรอคือมันก็ไม่ใช่จังหวะออกแหละตรงเนี้ยครับคือมันออกไปมันก็เสียเสียต้นทุนนะครับคือดังนั้นเนี่ย ถือรอไปก่อนรอให้มันสร้าง bottom รอรอการกลับเทรนด์ของมันเกิดขึ้นหรือไปเล่นตัวอื่นที่มันแข็งๆก่อนในช่วงนี้นะครับก็สำหรับตัว Synnex ยังทิศทางยังไม่ค่อยดีนะยังไม่ค่อยดีนะครับ ติดเจมาตอนนี้ถัวได้ยัง ผมมองก็ว่า เดี๋ยว สำหรับตัวเจมาเนี่ยอืม พอที่จะเริ่มถัวไม้แรกได้ พอที่จะเริ่มถัวไม้แรกได้ แต่ว่าต้องไม้แรกนะ ไม้แรกนะครับ เพราะว่า เจมาร์ท ก็แนวโน้มยังไม่ดีเช่นเดียวกัน ไม่ดีเลยนะคือภาพใหญ่มันยังเป็นขาลง แต่ว่าโอเค ถ้าถ้าติดสูงแล้วแล้วเริ่มถัวเนี่ย ไม้แรกเนี่ย ผมมองว่าพอได้นะครับ แล้วเตรียมเตรียมสัก สองสาม ไม้นะครับ เจมาร์ท เนี่ย มันอันนี้ภาพ week นะ ภาพ week ยังมีโอกาสลงต่อด้วยนะ สิบห้า บาทและ สิบ บาท สิบ บาทที่ฐานสำคัญแล้ว ถ้าถ้าถ้าลงมา สิบ บาทจริงผมให้ถัวเลยนะ แต่ว่าอันนี้ยัง อันนี้เป็นลักษณะการสร้าง bottom อยู่ยัง เราไม่รู้ว่ามัน bottom มันจะจบเมื่อไหร่นะครับนักลงทุนนะครับ ก็ต้องต้องรอดูนั่นเองนะครับ อืม โอเค ถามตัว เอส โอ ถ้าติดสูงตัว เอส โอ นะครับ เอส โอ อืม เอส โอ เป็น sideway down นะนักลงทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นลักษณะที่ว่าไปรอถัวด้านล่าง เอส โอ จะมีฐานแนวรับแถว แปด บาท แล้วก็อีกที เจ็ด บาท จริงๆเนี่ย ใกล้ๆ เจ็ด บาท ผมมองว่าถัวได้ เอส โอ นะครับ ก็ sideway down อยู่นะครับ การเล่นถ้าถ้าติดอยู่ อืม ถ้าติดอยู่อันนี้ก็รอถัวด้านล่างแล้วกัน รอถัวด้านล่างนะครับ อืม ก็บำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์ต่อไปแล้วนะครับ ระวังการพักตัวจบรอบปักฐานนะครับ บี อี เอ็ม เบม เบม sideway sideway ออกข้างนะครับ sideway แถวบริเวณ เก้า บาทนะครับ แถวนี้นะครับ ก็เอ่อตัวเบมยังเป็นลักษณะ sideway นะครับ ก็ถ้าจะเล่น trading รอ รอลงไปแถว แปดจุดหก แปดจุดสี่ เนี่ย trading ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เอ่อติดแนวต้าน เก้า บาท อาจจะได้เห็นการชะลอตัวระยะสั้นนะครับ ไทยคม ไทยคมฟื้นขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ผมมองว่าน่าขายนะ น่าขายนะ เริ่ม เริ่มเห็นแรงขายแถวบริเวณใกล้ๆ สิบสี่ บาทเนี่ย สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดแปด เนี่ย มีแรงขาย ดังนั้นเนี่ย อาจจะได้เห็นการชะลอ ชะลอตัวเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไปรอรับอีกทีด้านล่างคือแถว สิบสอง บาทนะครับ แถวไทยคมจะจะเล่นก็แถว สิบสอง บาทเนี่ย ก็เป็นด่านแนวรับที่ค่อนข้างแน่นนะครับ เอส เอ ที ต่ำกว่า ยี่สิบ ดีไหม เป็นดูยากมากเลยนะ เอส เอ ที เนี่ย คือแบบแนวโน้มไม่ชัดเจนเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าให้ว่าไปตามการแกว่งตัวเนี่ย ก็เป็นลักษณะการแกว่งออกข้างนะครับ ก็มันจะมีกรอบแนวรับสำคัญอยู่ที่ สิบแปดจุดหก ตรงนั้น ถ้าลงมาใกล้ระดับดังกล่าว น่าซื้อนะครับ สำหรับ เอส เอ ที นะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ ตอนนี้ก็ยัง ยังเฉยๆ ขอ ขอต่ำกว่าอีกนิดนิดนึงนะ ถึง ถึงจะค่อยเล่นนะครับ อนันต์นะครับ แนวรับแนวต้าน อนันต์ อนันต์ยังไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับ อ่อนแอกว่าเพื่อนนะครับ อย่างนี้เนี่ย ยังไม่น่าเล่น โอกาสในการปรับตัวลงต่อมี แล้วก็ผม ผมเห็น มันลงมาใกล้ bottom สุดท้ายด้วยนะ อนันต์เนี่ย สิบ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ย อย่าหลุดเด็ดขาด ถัวถัว ถ้าจะรับรับได้นะ แต่ว่าถ้าหลุดต้องคัดนะ หลุดต้องคัดเลยนะ อ่า ถ้าตีกลมๆคือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้เลิกเล่นเลย แต่ถ้ายังยืนได้ก็ลุ้นการกลับตัวในรอบใหญ่นะครับ จริงๆดาว ถามว่า downside ต่ำไหมต่ำนะ ใครจะ ใครจะ bet เนี่ย พอ พอที่จะได้ แต่ว่าหลุดต้อง cut ต้องมี stop loss มีวินัยที่ชัดเจนนะครับ เอ่อ นุสา นะครับ อืม โอ้ย เสี่ยงหลุด อย่างนี้เสี่ยงหลุดนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลยนะครับ กำลังจะหลุดด้วยนะครับ ลงแตะย้ำๆอย่างนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุด ศูนย์จุดแปดแปด เก็งกำไรได้นะ ศูนย์จุดแปดแปด แต่ว่า เอ่อ ถ้าหลุดก็ช่องเดียวก็ต้องไปแล้วครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด อะไรเงี้ยต้องไปแล้ว แต่ว่าโอกาสหลุดมีค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่าลงมาแตะสอง เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ อืม นะครับ เอ่อ เค ซี อี นะครับ เอ่อ เค ซี อี sideway down รอบนี้ sideway down มีโอกาสถึง สี่สิบแปด ไหม ยังยากอยู่ ยังยากอยู่ รอบนี้ผมยังไม่มองไกลไกลขนาดนั้น คือต้องแบบกลับขึ้นมายืน สี่สิบ ให้ได้ก่อน ถึงจะแบบค่อยไปแนวต้าน สี่สิบหก สี่สิบแปด ยัง ยังไม่น่าไปได้ขนาดนั้น เพราะว่าแนวโน้มเป็นลักษณะ sideway down นั่นเองนะครับ ถ้าติดอยู่ เอ่อ มีคนติด เค ซี อี เจ็ดสิบแปด บาทถัวได้ไหม อืม สำหรับ เค ซี อี นะ ถ้าจะถัวนะ เดี๋ยวผมขอดูกราฟภาพใหญ่ ก็ยัง ยัง ยัง อืม เนี่ย รอ รอ bottom เนี่ยนะครับ รอ bottom แถว แถว สามสิบสอง บาท สามสิบสอง บาทเนี่ย ผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยถัวได้นะครับ ถ้าติดสูงนะสำหรับ เค ซี อี นะครับ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนักลงทุนทุกท่านนะครับ บ่ายสองแล้วก็ได้เดี๋ยวจะให้ไปเตรียมตัวเทรดกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาเดิม แปดโมงครึ่ง ถึง เก้าโมงครึ่งนะครับ ในการรายการ เอ ที โอ นะครับ แล้วก็ เอ ที เอ็ม เวลาบ่ายโมงครึ่งนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรายการของเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกคำถามที่ถามเข้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าคำถามไหนไม่ตอบก็ถามเข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆ เราเจอกันทุกวันอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Maybank Security Thailand อยากขอบคุณตลอด สามสิบสอง ปี ที่ยังมีกันอยู่ไม่ไปไหน ทั้งเชื่อมั่นปั้นพรไม่ยาวไกล จะยังไงก็สัญญาเคียงข้างเธอโยโย่โลกการลงทุนเปลี่ยนไป นักลงทุนก็ปรับตาม เราไม่หยุดศึกษาพัฒนาแพลตฟอร์มและความรู้ ให้ครอบคลุมทุกมิติ การลงทุนแบบบูบูจากหุ้นไทย Offshore กองทุนก็มีให้ดู ไม่ต้องเก็ง ไม่ต้องเดา ไม่ต้องพึ่งสายมู เพราะเรามีแผนการข้อมูลและเหตุผล บทวิเคราะห์จอตลาดสวยสวยไม่สับสน กลยุทธ์วิธีลงทุนไม่วกวน รวบรวมมาเสิร์ฟให้ได้ทุกคน Maybank Security Thailand yeah เราจึงพัฒนา Maybank Invest App ผู้ช่วยการลงทุนสมองกลแบบสุดสับฟีเจอร์เยอะ Personalize หลายรูปแบบจัดให้หมดจบที่เดียวเพียงแค่คุณเปิดแอป Maybank Security Thailand Maybank อยู่อย่างเก่าไม่เก่าเรื่องการลงทุน โอกาสใหม่เพื่อการลงทุน Opportunity of Change Maybank Securities Thailand.